สวัสดีครับ ข่าวฮิตสังคมออนไลน์โดยร้านมายองครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องลูกหนี้บารมีสูงนะครับ เจ้าหนี้ถึงขั้นถือพานพุ่มไปกราบ ขอความเมตตาให้คืนเงินกันเลยทีเดียว ข่าวฮิตสังคมออนไลน์โดยร้านมายองครับ กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ขณะนี้ เมื่อลูกหนี้บารมีสูง เจ้าหนี้ก็ถึงขั้นถือพานพุ่มไปกราบขอความเมตตาคืนเงินครับ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมปี หกเจ็ด นี้เองนะครับ ล่าสุดนี้เองสมาชิก TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปหลังไปทวงหนี้จากหญิงรายหนึ่งถึงขั้นต้องถือพานพุ่ม ทวงเงินเพราะลูกหนี้ไม่ยอมคืนเงิน ถึงแม้จะไม่คิดดอกเบี้ยแล้วก็ตามนะครับ จนเจ้าหนี้เองก็เดือดร้อน หลังจากโพสต์คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งผู้โพสต์ก็เข้ามาอธิบายว่า ผู้หญิงคนนี้ยืมเงินไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บอกว่าเดือดร้อน กลัวคนปล่อยกู้รายวัน เลยช่วยเหลือไป ปิดดอกไม่คิดสตางค์ไม่คิดดอกเบี้ยครับ แถมกู้เงินส่งกองทุนหมู่บ้าน ก็แอบไปเบิกมาอีก ก็กู้คนอื่นเขามา เราก็ค้ำให้ เราขอให้ส่ง เราวันละสองร้อยบาทไม่เสียดอกด้วยความเมตตา เราไม่มีใครคุ้มครอง เพราะเจ้าหนี้มีบุญบารมีสูงมาก บุญญาธิการสูงส่ง อำนาจสูง ก็เลยต้องไปทำทาน ไปกราบขอความเมตตา ขอเงินคืนเท่านั้นเองไม่มีอะไร อันนี้จากรายละเอียดที่โพสต์ใน TikTok นะครับ ขอบคุณเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับ ร้านมายอง ข่าวฮิตสังคมออนไลน์ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ข่าวฮิต สังคมออนไลน์โดยร้านมายอง